สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k เช้านี้ กาแฟน้ำตะไคร้ กับแก้วตู่นะคะ กาแฟดำ ต้มน้ำตะไคร้ ต้มน้ำตะไคร้แทนน้ำเปล่าในยุคที่เชื้อโรคแพร่ระบาด แต่กินมานานแล้วค่ะ ต้มน้ำตะไคร้ นกยังชอบเลยนะคะ เป็นสมุนไพรไทย เห็นไหมคะ สัตว์ทุกชนิดกินได้หมดนะคะ ใบขยี้ขยี้ให้ดมสูดดม ต้มเป็นน้ำให้กิน เนี่ยหอม